สวัสดีครับป้องการนะครับ ก็ กล่องนี้ครับมาดูนะครับว่าเป็นอะไรครับ แพ็คครับ ยังดีนะครับ หนังสือพิมพ์ เป็นรวยปลดหนี้นะครับลุ้นมา6ลุ้นนะครับ สาเหตุที่สั่งเพิ่มนะครับเพราะรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีคนเล่นเยอะนะครับ พอผมเองผมก็เหลืออยู่เหรียญเดียวเท่านั้นครับ นี่ครับ ที่ผมเลือก ตองซ่องครับ เหลือเหรียญเดียวนะครับเลยต้องสั่งมาเพิ่มนะครับ มาลุ้นกันครับ น้ำหนักดีครับ เบากล้องเดียวนะครับมาลุ้นกันครับว่าเบา อันนี้เป็น รายการที่2ครับปีเครื่องบินครับ เลขโค้ด989นะครับ ปีเครื่องบินครับลงยาน้ำเงิน แน่นอนครับเบา เบาอย่างนี้นะน้ำหนักอย่างนี้นะปีเครื่องบินแน่นอนครับ ดูต่อไปครับเบอร์3แล้วกันครับน้ำหนักดีครับ ตามที่เราคาดไว้ครับไม่ใช่ปีเครื่องบินแน่นอนครับถ้าน้ำหนักแบบนี้ครับ รายการที่18ครับ เลขโค้ด67673นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อสตะชุบทองโบราณนะครับ เนี่ย มาลุ้นกันเรียนต่อไปครับ เบอร์12แล้วกันครับ โอ้โห รายการที่8ครับ ทองทิพย์ครับ เลขโค้ดครับ445ครับ น่าจะตองไปเลยนะ เห็นไหมครับ เลขโค้ด445ครับ ถ้าเลขโค้ดตอง4มันก็ ราคาก็จะดีกว่านี้ครับ เบอร์10ครับ รายการที่11ครับ เลขโค้ด388ครับ น่าจะตองนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ ลงยาแดงขอบแดงครับ อีก2เหรียญครับ เบอร์9ครับ เป็นอะไรครับ รายการที่10ครับ เลขโค้ดครับ121ครับ เป็นทองทิพย์ครับลงยาน้ำเงินครับ สวยครับมันองค์นี้ เบอร์สุดท้ายครับ เบอร์4ครับ ยังไม่ได้เนื้อบนๆเลยนะครับ รายการที่11ครับ เลขโค้ดครับ345ครับโอ้ยเลขโค้ดเรียง แก้วเลยครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ ลงยาแดงขอบแดงครับ ก็ น่าจะคุ้มน่าจะเป็นองค์นี้นะ กับช่ององค์นี้นะครับ องค์นี้ด้วยสีนะครับน้ำเงินล้วนนะครับองค์นี้แดง และเลขโค้ดอีกต่างหากนะครับ345นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ